แบ่งปันสูตรทำข้าวผัดแหนมแบบง่ายๆสไตล์ป้าเล็กแต่อร่อยมากค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ วันนี้มาทำข้าวผัดแหนมกันค่ะ ก็ส่วนประกอบนะคะจะมีแหนม ต้นหอมซอย ไข่แล้วก็ข้าวนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลทรายมีแค่นี้เลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ สูตรนี้นะคะป้าเล็กทำก็จะ3จานนะคะ ใส่ไข่ทั้งหมด3ฟองค่ะ เราจะรอให้ไข่เซตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเขี่ยไข่นะคะ ให้ไข่แดงเขาแตกเนาะ เพื่อความสวยงามของข้าวผัดนะคะ สังเกตดูว่าป้าเล็กจะรอให้ไข่เซตตัวก่อนค่ะ แล้วจะค่อยๆเขี่ยให้ไข่เขาแตกนะคะ ไฟก็จะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ในช่วงนี้ พอไข่ของเราเซตตัวดีแล้วก็ใส่แหนมลงไปค่ะ แหนมที่เราซอยไว้เรียบร้อยเนาะ วันนี้ป้าเล็กใช้แหนมแบบแท่งค่ะ ใช้แหนมแบบไหนก็ได้นะคะ แต่แหนมของเราต้องมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ จะทำข้าวผัดแหนมได้อร่อยมากๆ ใครมีหอมใหญ่นะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อน ที่เราจะใส่ไข่นะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่ป้าเล็กไม่มีหอมใหญ่นะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ ถ้ามีหอมใหญ่ใส่หอมใหญ่จะเพิ่มความหวานแล้วก็อร่อยมากๆ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยนางรม ส่วนผสมนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณการผัดของเราเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ข้าวที่ใช้มาผัดในวันนี้เป็นข้าวเย็นเนาะ เราก็จะต้องบี้ให้เขาแตกนะคะ เป็นก้อนนะคะ ข้าวเป็นก้อน เพราะว่าเป็นข้าวเย็นออกมาจากตู้เย็นเลย เราก็จะบี้ให้เขาแตกนะคะ ผัดเข้ากันแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอมซอยจะเพิ่มความหอมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ชิมรสนะคะ เพิ่มความเค็มลงไปนิดนึงด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จานเลยค่ะ ป้าเล็กตักให้ดู2แบบนะคะ จานที่1ก็จะตักแบบธรรมดาเลยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ สำหรับจานที่2นะคะ ก็จะทำแบบสวยงามแบบร้านอาหารนิดนึงค่ะ จะตักไข่นะคะ แล้วก็แหนมลงไปก้นชามก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามเวลาเราคว่ำชามลงมานะคะ เราก็จะได้โชว์แหนมและไข่นะคะ อันนี้สำหรับ แม่ค้าแม่ขายนะคะ ใช้ได้นะคะ วิธีนี้เนาะ เพิ่มความสวยงามของอาหารเราค่ะ แล้วก็เพิ่มความน่ากินด้วยนะคะ กดให้แน่นๆค่ะ เพื่อที่คว่ำลงไปแล้วข้าวเราจะไม่แตก เสร็จแล้วก็เอาจานนะคะ คว่ำลงไปบนถ้วยแล้วก็พลิกคว่ำมาอีกทีนึงขยับให้เข้าที่ตามที่เราต้องการเนาะ สังเกตไหมคะ เราจะเห็นแหนมแล้วก็ไข่โชว์สวยงามมากค่ะป้าเล็กก็จะเสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลานะคะ ในพริกน้ำปลาจะมีพริกซอยกระเทียมแล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ แล้วเราก็จะมีแตงกวาซอยด้วยนะคะ ถ้าใครมีขิงอ่อนเนาะ เสิร์ฟพร้อมขิงอ่อนด้วยอร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแต่อร่อยค่ะ